สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับ Cranberry Scone นะคะ สูตรนี้นะคะ หวานน้อยนะคะ เนื้อชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ถ้าอยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะ สามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยผงฟูค่ะ ผสมให้ผงฟูกระจายตัวนะคะ เมื่อผงฟูกระจายตัวดีแล้วนะคะ ใส่เนยเย็นจัดนะคะลงไปค่ะ เนยเป็นเนยเย็นจัดๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะใช้นิ้วนะคะบี้เนยกับแป้งนะคะ ให้เข้ากัน ใครมีที่สับเนยใช้ที่สับเนยแบบนี้สับเอาก็ได้นะคะ สับเนยกับแป้งให้เข้ากัน ถ้าไม่มีที่สับเนยนะคะ ก็สามารถใช้นิ้วนะคะ บี้เนยกับแป้งให้เข้ากันได้ค่ะ สับเนยกับแป้งนะคะ จนแป้งมีลักษณะเป็นเนื้อทรายเล็กๆนะคะ เหมือนทรายเปียกๆนะคะ ใช้ปลายนิ้วบี้ดูนะคะว่าจะต้องไม่มีเนยเป็นก้อนใหญ่ๆเหลืออยู่นะคะ ถ้ามีเหลืออยู่ก็บี้ให้ละเอียดนะคะ จะต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีเนยก้อนใหญ่ๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายและเกลือกระจายตัวทั่วดีแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ ไข่ไก่นะคะ 2 ฟองค่ะ โยเกิร์ตค่ะ นมค่ะ วานิลาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ทยอยใส่ส่วนของไข่ลงไปนะคะ ขยำเบาๆนะคะ ไม่นวดนะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ ขยุ้มเบาๆ แค่พอส่วนผสมเข้ากัน เราจะผสมด้วยปลายนิ้วนะคะ จะไม่ใช้การนวดนะคะ ยกแป้งขึ้นนะคะ เอาตรงที่เป็นผงๆเนี่ย มาโปะ นะคะ จากนั้นพับ แล้วกด พับค่ะ แล้วกด ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ กดเบาๆนะคะแล้วพับ ไม่นวดนะคะ ใช้วิธีกดแล้วพับเอานะคะ จนทุกอย่าง รวมกันดี หมดผงแป้งดีนะคะ กดเบาๆนะคะ ให้แป้งแผ่ออกเล็กน้อย ใส่ แครนเบอรี่ค่ะ แครนเบอรี่เนี่ยเราก็แช่น้ำนะคะ จากนั้นสะเด็ดให้แห้งนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ กดลงไปนะคะ จากนั้นตัดค่ะ ตัดนะคะ ยกมาวางซ้อนกัน กดค่ะ แครนเบอรี่ที่ใช้ นะคะ เอาไปแช่ในน้ำเดือดสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ซับด้วยทิชชู่ทำครัวนะคะ ให้แห้งดี ตัดพับสัก 3-4 ทบก็ได้นะคะ กด วางซ้อนกันแล้วกด นี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงข้ามคืนนะคะ สามารถพักในตู้เย็นได้นะคะ ประมาณ 3 วันนะคะ ก่อนจะเอามาตัด จากนั้นนะคะเพิ่นจะปิดฝานะคะ แล้วเอาพักแช่เย็นค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราเอาออกจากตู้เย็นนะคะ วางพักเอาไว้นะคะ สักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ให้ คลายความเย็นเล็กน้อยก่อนที่เราจะ รีดนะคะโรยแป้งบางๆเล็กน้อยนะคะ แป้งที่ใช้โรยก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แป้งเดียวกับที่เราทำขนมนั่นเองนะคะ กดนะคะเล็กน้อย เราจะรีดเป็นวงกลมนะคะ ความหนาอยู่ที่ประมาณ 2 เซนติเมตรค่ะ จะทำเป็นก้อนคล้ายๆสามเหลี่ยมเลยนะคะ กดเวลาตัดกดครั้งเดียวให้ขาดนะคะ กดแรงๆนะคะกดนี่ครั้งเดียวให้เขาขาดจากกันเลย นะคะ ใครจะตัดเป็นทรงกลมๆก็ได้นะคะเปิ้ลตัดเป็นแบบนี้ นะคะกดครั้งเดียวเลยให้ขาด แบบนี้นะคะ ขนาดชิ้นแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ยกมาวางเรียงบนถาดอบนะคะ วางห่างกันเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้น จากนั้นนะคะเรานำแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นแล้วเราก็ไปเริ่มวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเตาก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก่อนอบนะคะเราจะใช้ไข่แดงนะคะ ไข่แดงอย่างเดียวนะคะ 1 ฟอง ทาบางๆนะคะ ด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะ สามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยแล้วก็หอมน่าทานมากๆค่ะ เมื่อสโคนเย็นเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เปิ้ลตกแต่งด้วย glaze นะคะ glaze ที่เปิ้ลใช้นะคะ เปิ้ลใช้เป็นน้ำปากกานะคะ เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ หรือใครจะใช้เป็น น้ำตาลไอซิ่งผสมนมก็ได้นะคะ หรือเป็น white chocolate ก็ได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอนะคะ สามารถกดปุ่ม YouTube Thanks เพื่อสนับสนุนการทำวิดีโอได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ